สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีเมนูส้มตำนะครับผมใส่หมูยอมานำเสนอทุกคนนะครับ ตำกินกับหมูย่างนะครับ หมูนี่เราเพิ่งย่างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการตำส้มตำกันเลยครับ มาครับ มาตำส้มตำกัน ตำพริกให้ละเอียดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาใส่กระเทียม เอากระเทียมใส่ตะกร้าก่อนนะครับ ตำ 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 ใส่ถั่วฝักยาวนะครับผม แล้วก็หั่น แล้วก็ตำถั่วฝักยาวให้ละเอียดหน่อยนะครับ ตำไปเรื่อยๆให้มันแตกๆเลยนะครับ แล้วก็เตรียม หั่นหมูยอ หั่นมะนาวนะครับ บีบมะนาวใส่ครกเลยนะครับ ชอบเปรี้ยวขนาดไหนก็ใส่ไปเลยนะครับ ตามที่ชอบนะครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยครับ แล้วก็หั่นมะเขือเทศลงไปเลย ขยะ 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 คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เมื่อกี้ลืมใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ เลยเอาน้ำตาลปี๊บมาลวก มาใส่ทีหลัง แล้วก็มาลวกหมูยอกันเลยนะครับ ใส่มะละกอลงไป รสชาติโอเคแล้ว แล้วก็เอาหมูยอลงมารวมด้วยนะครับ แล้วก็ตำ ตำ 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 ตำให้เข้ากันเลยนะครับผม ตำเรื่อยๆเลย คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นไงครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน น่ากินไหมครับ เมื่อกี้แอบแซวแม่ครัวนะครับ ครกจะร่วงแล้วครับ ครกเลื่อนนะครับ เดี๋ยวหาจานใส่กันเลย เสร็จแล้วครับ ตักใส่จานเลย น่ากินมาก เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ยกครกเทกันเลยทีเดียว เสร็จแล้วครับ น่ากินไหมครับ ฝากติดตามสามแสบพาเพลินด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย